กู Rose London นะ ขอฝากคลิปนี้ถึงอีกะหรี่ขายชาติเอ๋งเอ๋งลูกไอ้เหี้ยแมวสี่เหลี่ยมผืนผ้า ไอ้แมงดาขายชาตินะ อีเหี้ยเพราะตะกี้กูทำคลิปไปแล้วไงกูทำคลิปคุยกับแฟนคลับนะคะ แล้วก็วางคลิปเอาไว้ในช่องเนาะเพอเออนะมันมี คนเขาเข้ามานะคะเขาเข้ามาบอกว่า พอ ไอ้เหี้ยนะ สมเย็ด ฮุนซวยนะคะ มันเนี่ยรู้ว่าทหารไทยเอาจริงนะคะ มีการที่ จะตัดไฟนะคะ มีมาตรการต่างๆ 1 2 3 ถ้ายังเหี้ยไม่เลิกนะคะ ตัดอินเทอร์เน็ตสั่งห้ามคนไทยไม่ให้เข้าไป นะคะ เล่นคาสิโนทางประเทศของมัน แล้วก็คือว่า ปิดช่องทางนะคะ ทางด่านไทยไม่ให้คนเขมรเนี่ยเข้ามาทำมาค้าขายนะคะ ซื้อข้าวซื้อของที่ประเทศมันผลิตเองไม่ได้นะคะ ต้องเข้ามาพึ่งใบบุญคนไทยนะคะ เพราะว่าในไทยเนี่ยมีโรงงานเยอะแยะนะผลิตอาหารมาหมงมาม่า สารพัดเครื่องปรุงนะคะนะ คนของมันก็เดือดร้อนเป็นเพราะผู้นำเหี้ยสัตว์หมาของมันนะคะนะ ก็ เขาก็มาบอกว่า พอ ไอ้สมเย็ดฮุนซวยเนี่ยมัน step back นะคะ อีเดนรกอุ๋งอิงนะคะ หรืออีเอ๋งเอ๋งอีกะหรี่เอ๋งเอ๋งอีช็อกโกแลตชาติชั่วนะคะนะ มันก็มาออกข่าว มันก็บอกว่า ไปเคลมว่าเป็นผลงานของมันไปเจรจาค่ะ กับสมเย็ดฮุนซวยนะคะนะ ถึงมีการเนี่ยนะถอนกำลังทหาร ซึ่งประสบความสำเร็จในการเจรจาบาบาบา fuck you ค่ะอีขายชาติ อีช็อกกะรีหน้าสี่เหลี่ยมผืนผ้ามันพ่อมึงนะคะ เรื่องนี้มึงต้องกราบตีนนะคะนะอีเอ๋งเอ๋งเรื่องนี้ต้องกราบตีนทหารทุกเหล่าทัพ นะคะ ต้องกราบตีนคนไทยในชาติคนไทยทั่วโลกนะคะ ที่เขาเนี่ยจิกขนหมอยสอยขนหี รู้กำพืชเนี่ย อีหนอนบ่อนไส้ตระกูลชินวัตรอย่างพวกมึงเนี่ยนะคะ ว่ากำลังเล่นเกมจะขายชาติอยู่ แม่อีดอกทองนะเขาจับโป๊ะมึงได้เนี่ยทั้งโซเชียลมีเดียนะคะนะ ทหารเขาถึงไม่รอคำสั่งอิระยำตำบอนอีกะหรี่หน้าโง่อย่างมึงไงนะคะเขาเลยเนี่ยเทคโอเวอร์เหตุการณ์นะคะ สั่งการตัด ไฟ ปิดด่านต่างๆนะคะ ให้ทหารหน่วยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกองทัพเรือบกนะคะ แล้วก็ฝ่ายตำรวจอะไรเนี่ยเขาเข้ามานะคะ จัดการปิดด่านต่างๆปิดหน้าน้ำนู่นนี่นั่นอีสัตว์หมานะคะ เลิกเคลมว่าเป็นความสามารถของมึงในการเจรจากับไอ้ฮุนซวยหัวควยนะคะนะ ไม่เอา อย่าไปตีกินไม่ใช่ผลงานของมึง เป็นผลงานของทหารที่เขาหวงแหนชาติ ที่ต้องการปกป้องเอกราชอำนาจอธิปไตยของประเทศไทยและก็คนไทยทั้งหมด นะคะ เลิกตีกินนะ อีดอกทองนะ อีชาติชั่ว ไม่เอาสิผลงานเนี่ยอย่าไปตีกิน ไม่ใช่ของมึงเลย ของมึงเนี่ย ถ้าเพื่อนๆเคยได้ดูเรื่อง บางระจันนะคะนะ ที่หมู่บ้านบางระจันเนี่ยโดนฆ่าตายโดนอะไรเพราะมันมีไส้ศึก มีหนอนบ่อนไส้เปิดประตูเมืองเนี่ย ให้อีพวกพม่ามันเข้ามาฆ่าคนไทย มาเผาวัดมาเผาบ้านหมู่บ้านตรงนู้นคือนึกถึงหนังเรื่องนั้น นะคะ อีกะรีช็อกกะรีเอ๋งเอ๋งเนี่ยอีครอบครัวหน้าสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยนะคะ อีพวกทำงานรับใช้ซาตานเนี่ย World Economic Forum รถคุยกับแฟนตะกี้นี้นะคะ แฟนรถเป็นคนดำเขาบอกเลยว่า พวก World Economic Forum นะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ศึกษาการเมืองโลกจะไม่รู้ว่าพวกนี้คือกลุ่มอลูมินาติ กลุ่มที่มันควบคุมโลกทุกทวีปนะคะ มันจะไม่ต้องการให้แต่ละทวีปเนี่ยนะคะ มีการบริหารประเทศที่ดีนะคะ ให้การศึกษาให้ปัจจัยสี่ประชาชนมันต้องการให้ ผู้นำในแต่ละทวีปทะเลาะกันนะคะ อย่างไปยุแย่ให้ ทวีปนะคะแอฟริกาเนี่ยตีกันเพื่อนข้างบ้าน ให้คนในประเทศแอฟริกาตีกันนะคะ แล้วก็มันมีตัวที่ทำงานให้มันเนี่ยอยู่ในประเทศเรานะคะ ที่รถจับตาดูเนี่ยตั้งแต่การโลเอาวักซวย ไอเฮียพิธาหนึ่งนะคะ แล้วก็ไอเฮียธนาธร อีช่อนะคะ ตั้งแต่มันตั้งใจเอาวักซวย mRNA ไฟส้วมหมาดอเน่าของ แอสตราเซเนกาเอามาโลเอานะคะ ฉีดให้คนไทยในประเทศเป็นการช่วยพวก กลุ่ม World Economic Forum หรือ Illuminati นะคะ แล้วกลุ่มไอเนี่ย WHO เนี่ย ไอองค์กรอาหารและยาของโลกเนี่ย นะคะ ในการลดจำนวนประชากรในประเทศไทย นะคะนะ อีพวกนี้มันทำงานให้นะคะ แล้วก็มีอีกะหรี่ขายชาติอีเอ๋งเอ๋งนะคะ คิดว่าไอ้พวกนี้มันอยู่เบื้องหลัง มันอยู่เบื้องหลังไอ้สมเย็ดนะคะ ไอ้สมเย็ดเนี่ย นะไอ้ฮุนซวย เพราะว่า มันเนี่ยตอนที่รถได้อ่านข่าวผ่านๆนะ มันบอกว่าถ้ามีสงครามกันเนี่ย ไอ้เฮียกันนี้วิ่งเข้ามาเลยจะ back up คนไทยนะคะ จะ back up ฝ่ายไทยรถฝากเตือนนะคะ แต่คิดว่าพวกทหารพวกข้าราชการระดับสูงเนี่ย ที่รักษาปกป้องแผ่นดินไทยน่าจะรู้แล้วว่าพวกยิวไซออนิกเนี่ย มันเหี้ยสัตว์หมาสารเลวอะไรยังไงนะคะทำให้คนในภูมิภาคเดียวกันตีกัน แตกสลายขาดทุกภูมิภาคนะแต่ก่อนเนี่ยประเทศปากีสถานก็คือประเทศอินเดียนั่นแหละค่ะนะมันก็เอาคนของมันเข้าไปยุแย่ทำให้เขาแตกแยกตีกันจนเกิดไปเป็นประเทศปากีแล้วก็อินเดียแล้วก็ตีกันทางภูมิภาคทาง เอเชียกลางตรงนั้นน่ะ แล้วก็มาถึงไทยนะคะกับ อีพวกขแมรนะคะมันก็เป็นผลงานที่อีพวกฝรั่งมังค่าคนขาวนะคะ มันทำ บาดแผลในประวัติศาสตร์เนี่ยทำให้ สองประเทศเนี้ยเกลียดกันทะเลาะกันนะคะมันจะได้เข้ามาแทรกแซงตักตวงเอาผลประโยชน์เอา resources นะคะทรัพยากรอะไรไปได้เยอะแยะนะคะแล้วก็ที่สำคัญถ้า ชนชาติต่างๆในทุกๆทวีปตีกัน พวกนี้มันก็ผลิตอาวุธเพื่อนๆเข้าใจไหมคะมันจะมีหน้าที่ผลิตอาวุธพวกยิวเนี่ย ให้คนตีกันให้คนฆ่าล้างบางฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กันมันชอบมันปลื้ม มันอยากเห็นเลือดเพราะว่าพวกนี้มันต้องการแบบว่ามัน เอาเลือดนะคะการฆ่าฟันอะไรต่างๆไปบูชายัญให้กับ เทพเจ้าของมันน่ะที่มันนับถืออยู่น่ะมันเป็นอย่างนี้มันคือปีศาจมันคือซาตานพวกยิวไซออนิกนี่มันคือซาตานจากขุมนรกดีๆนี่เองถ้าเราศึกษานะคะ คัมภีร์ไบเบิลพวกอัลกุรอานของอิสลามเขาจะพูดเอาไว้แล้วคนที่ตาสว่างในเรื่องต่างๆเรื่องการเมืองโลกเขาจะรู้ดีนะคะว่าพวกนี้มันอยู่เบื้องหลัง มันอยู่เบื้องหลังความระยำเหี้ยสัตว์หมาความอับปีกาลีทุกชาติบ้านเมืองนะคะ ประเทศแอฟริกามันก็ไปยุแย่ให้คนในชาติเขาตีกันทะเลาะกันนะคะมันชนเผ่าฮูตูอะไรเนี่ยทุกอย่างที่เขาเคยฆ่ากันโอ้เป็นล้านเป็นอะไรในแอฟริกา มันเกิดขึ้นมาแล้วมันเกิดขึ้นมาแล้วนะคะแล้วรถมั่นใจเอาหัวเป็นประกันเลย ว่าอีตระกูลเนี่ยอีกะหรี่หน้าสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยอีสัตว์แมวเนี่ยอีแล้วก็ไอเอ๋งเอ๋งเฮียหาเนี่ยนะแล้วก็ไอฮุนซวยเนี่ยมันทำงานให้กับ World Economic Forum พวกนี้ต้องการให้มีสงครามค่ะต้องการให้เกิดการฆ่าฟันอะไรกันเนาะ แต่พอทีเนี้ยทหารไทยเขาฉลาดนะคะยังไม่ต้องไปเสียเลือดเสียเนื้อก่อนนะคะมีการ เตือนนะคะ เริ่มปิดด่านก่อนหนึ่งถ้าไม่ฟังยังเคี้ยสัตว์หมาอีกตัดน้ำตัดไฟตัดเน็ตนะคะ ทางสุดท้ายก็คือว่า ต้องสู้รบกันมันยังไม่ไปถึงจุดนั้นนะคะขนาดทหารเขายังมีสมองที่จะคิดนะคะแผน A แผน B แผน C นะมึงถอกขีเน่าเน่าหน้าสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยนะหน้าเหมือนข้าวต้มจิ้มเป็นไอ้แมวพ่อมึงเนี่ยถอกไปเรียนที่อังกฤษ ความสามารถเรื่องการพูดอะไรเนี่ยไม่มีไม่รู้ว่าจะพูดยังไงให้ไทยเนี่ยนะดูเป็นต่อไม่ใช่เป็นมวยรองอีเหี้ย นะอีสัตว์อีดอกทองมึงเนี่ยนอกจากไม่สวยแล้วยังโง่อีกอีเหี้ยหน้าตาอัปลักษณ์ ugly ขนาดไปเฉาะมาเนี่ยสมอง IQ มึงยังต่ำตมอยู่เลยอีควายนะมึงได้เลือดความโง่เนี่ยมาจาก น้ามึงจากพ่อมึงแล้วก็ยังเสือกตอแหลรัดร่านเงียนกระแดะอยากจะเป็นใหญ่อยากจะเป็นเจ้าอยากจะบริหาร กระทรวงนั้นกระทรวงนี้อีเหี้ยถุยอีสัตว์ นะ น้ามึงเนี่ยตอนเป็นนายกรัฐมนตรีโอ้โหยังหน้าหงหน้าแหกพูดจาภาษาอังกฤษเขาเขียนโพยให้อีนี่ก็ thank you three time อีควายมึงลองไปเปิดคลิปเก่าๆของน้ามึงปล่อยไก่ปล่อยควายดูในอีสัตว์นรกเอ๋งเอ๋งอีเหี้ย อีช็อกกะรี มึงเนี่ยขืนอยู่บริหารบ้านเมืองต่อเนี่ยนะ นอกจากจะเสียแผ่นดินไม่พออีดอกทองดีไม่ดีอย่างที่ไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้สมเย็ดเนี่ยฮุนซวยมันพูดถ้าไทยไม่ไปขึ้นศาลโลกจะเป็นฉนวนกาซา นะคะมันพูดอย่างนี้นะมันพูดเหมือนมันมั่นใจเหมือนมันมั่นใจมากว่ามันสามารถเนี่ยทำให้ประเทศไทยเนี่ยโดนแบ่งเป็นเสี่ยงๆนะเหมือนที่ปาเลสไตน์เนี่ยโดนแบ่งไปแล้วโดนยิวขโมยแผ่นดินมาได้เนี่ยนะทำไมเวลามันพูดด้วยความมั่นใจอย่างนั้นถ้ามันไม่ไปเดียวกับคนที่มีอำนาจจริงๆอย่างไอ้พวก อลูมินาแตกเนี่ย นะกูถึงบอกเนี่ยว่าพวกมึงทำงานให้กับไอ้พวกยิวไซออนิก นะคะอีเหี้ยตั้งแต่กูเห็นมึงเอาอีนาโอมิแคมแตกเนี่ยนะมาแหมจะให้เป็นนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแฟชั่นถุยอีดอกทอง แทนที่จะลงพื้นที่ไปหาชาวนาชาวสวนชาวไร่คิดแผนเพาะปลูกเลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดทำให้ไทยเป็นครัวโลกนะคะคิดผลิตภัณฑ์อาหารส่งออกอะไรไปนะคะเผยแพร่วัฒนธรรมมวยไทย นะคะในนิทรรศการต่างๆแล้วก็เอาอาหารไทยไปขายเสือกจะให้นาโอมิมาคัด ผู้หญิงเด็กๆเนี่ยไปเป็นนางแบบ อีเหี้ยมึงคิดได้ไงวะ มึงไม่เห็นอายุย ไอ้นี่เหรอวะไอ้ที่มันเป็นนางแบบโลกนี่ที่เคยถ่ายชาแนลอะ ไอ้รจนาเพชรกังหาเนี่ย เป็นคนอีสานหน้าเหลี่ยมสวยมากมี feature ที่เป็นเอเชียสุดๆน่ะ มึงเห็นไหมเขาไปอยู่เมืองนอกตั้งแต่เด็กเอาเขาไปเป็นนางแบบตั้งแต่เด็กนะคะพวกฝรั่งเอาไปเสร็จปุ๊บนะคะก็มีการให้หยุกให้ยาเล่นโคเคน วงการนางแบบวงการฮอลลีวูดเนี่ย มึงเอาเด็กไทยไปอยู่เนี่ยนอกจากมันจะต้องไปถวายตัวให้พวกแก๊งอลูมินาติโดนเย็ดหีโดนกระเด้าตูดเนี่ยนะคะไปเหมือนไอ้แคสซี่เนี่ยที่มันโดนไอ้พิตตี้เนี่ยกระทำชำเราอย่างนั้นอ่ะ มึงไม่ต้องคิดที่จะให้เด็กไทยเนี่ยไปโกอินเตอร์ไปเป็นนางบงนางแบบเพราะกว่าจะดังได้เนี่ยมันต้องผ่านควยนะคะผ่านการ ถูกกระทำชำเราข่มขืนจากไอ้พวกเนี่ยไอ้ยิวไซออนิกนะคะอีพวกอีเลียสอะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นมันดังไม่ได้ค่ะถึงสมมุติเป็นผู้ชายก็ต้องโดนเย็ดตูดนะคะก็ต้องโดนแบบว่าเอาได้ทั้งผู้หญิงผู้ชาย เพราะว่าพวกมันบูชาซาตานมันเป็นได้เทพเจ้าของมันเป็นแพะมันเอาได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะคะนะบอกไว้เลยนะถ้าใครศึกษาเรื่องนี้เนี่ยมีการบูชายัญใครอยากจะดังใครอยากจะรวยต้องผ่านไอ้พวกสัตว์นรกจากขุมอเวจีพวกนี้ก่อน และอีกะรีหน้าสี่เหลี่ยมผืนผ้าลูกไอ้แมงดาแมวเนี่ยไอชาติชั่วขายชาติที่วางแผนเผาบ้านเผาเมืองแล้วก็ทำให้คนไทยตีกันในประเทศ ช่วงนั้นเราก็ หลงผิดเราบอกหลายๆคนหลงผิดหมดเลยเพราะว่าเราเห็นทหารไปไล่ยิง ผู้ชุมนุมไง เราก็เลยแบบว่าไม่รู้ความจริงนะคะคนที่เขารู้ความจริงเนี่ยตาสว่าง เขาบอกแล้วว่าไอ้เฮียแมวเนี่ยมันเอาพวกคนเขมรมา ช่วยมารวมตัวกันเนี่ยกับคนที่มันไปหลอกเขาตามหมู่บ้านจ่ายเงินไปให้เขาแล้วก็ไปหลอกให้เขาเกลียดเจ้าเกลียดคนรวยเกลียดนู่นเกลียดนี่แล้วก็ออกมาเผาบ้านเผาเมืองเนี่ยจนเขาเดือดร้อนกันไปทั่วเนี่ยนะคะแล้วก็คนไทยก็ตีกันเองนะคะแต่ตอนเนี้ยนะรถมีพวกกลุ่มคนเสื้ออดีตรถเรียกเลยอดีตคนที่ รถไม่ใช่เสื้อแดงนะแต่รถเป็นคนเห็นแบบว่าคนจนคนด้อยโอกาสกว่าโดนรังแกแล้วเราไม่ชอบไง นะคะเราไม่ชอบเห็นคนเราเป็นสายเราเกิดมาแล้วเรามีนิสัยที่ไม่ชอบเห็นคนอ่อนแอคนด้อยโอกาสถูกรังแกอะไรอย่างนี้ไงเราก็เลยแบบเลือดร้อนนะคะแล้วเราก็ปกป้องออกมาด่าออกมาพูดอะไรอย่างนี้ไงแต่พอเราได้เข้าไปสัมผัสกับกลุ่มกับก๊วนกับแก๊งไอ้พวกควายแดงนะ บอกเลยแต่ละตัวโง่ทุกตัว แต่กระสันอยากจะรวยอยากจะเด่นแต่สมองมันไม่มี สมองมันไม่มีจริงๆสังเกตนะไม่ว่าจะเป็นนะอีอาจารย์หวานอีสุดานะคะอีพวก จะหลอกจะลันอะไรเนี่ยที่มันหนีไปฝรั่งเศสเนี่ยนะคะหนีไปในฐานะผู้ลี้ภัยอะไรอย่างเงี้ย มันก็หนีไปแบบดูแบบยังไงอะพลเมืองชนชั้นสามน่ะนะ ไปเปิดเอาเงินช่วยของพี่น้องเสื้อแดงเนี่ยทั่วโลกนะคะหลอกเอาไป นะแล้วก็ไปเปิดซ่องนะใครลี้ภัยมาก็ให้ไปทำงานที่ไอแถวซ่องที่ปารีสเนี่ยที่รถกับพี่สะใภ้เสียงชาวบ้านเนี่ยเคยแฉไปแล้วนะคะกลุ่มมันจะเป็นอย่างนี้อยากรวยแต่ไม่ใช่สมองแต่ชอบทำเรื่องผิดกฎหมายยังมีพวกลี้ภัยนะคะที่เคยเป็นอดีตเนี่ยแหละที่อยู่ในเสื้อแดงนะคะนะ เขามาลี้ภัยอยู่ในยุโรปเขาเคยคุยกับรถถ้าเขาย้อนเวลากลับไปได้เนี่ยเขาไม่อยากจะเขาเลือกข้างผิดและเขาไปอยู่ในฐานะผู้ลี้ภัยเนี่ยไม่ใช่อยู่แบบสบายนะ อยู่แบบลำบากเขาไม่ได้อยู่ในฐานะอย่างรถนะ รถนี่มาอยู่ที่นี่ตั้งแต่เด็กตั้งแต่จบมหาลัยมานะคะแล้วก็แต่งงานมาอยู่รถมาอยู่ตั้งแต่23รถมาเรียนจบ skill ที่นี่มาทำงานที่นี่มีครอบครัวที่นี่ฉะนั้นรถเป็น citizen รถมีทางเลือกนะคะไม่ได้อยู่แบบว่าเป็นพลเมืองชั้น3เป็นแค่ refugee นะคะเป็นพวกลี้ภัยไม่ใช่ แต่พวกลี้ภัยที่ไปด่าเจ้าที่ ไปเชื่อไอ้แมวเหลี่ยมการปลุกปั่นอะไรต่างๆทั้งหมดเนี่ยเขาลำบากกันรถบอกนะอย่างปัจจุบันไอ้วงไฟเย็นไปอยู่ฝรั่งเศสก็ไม่ได้ไปทำงานอะไรที่ดีแถมยังนะคะโดนพวกฝรั่งมันกดดันแล้วคุยกับน้องไนท์นะเขาลี้ภัยไปอยู่เดนมาร์ก ตอนนั้นเขาไปฉีดวัคซีนแล้วถามไปฉีดทำไมวะไม่รู้เหรอเขาเอามา depopulation นะคะคุณไปฉีดเข้าไปคุณอายุสั้นนะ เขาบอกไม่ฉีดไม่ได้ถ้าไม่ฉีดมันกดดันพวกลี้ภัยน่ะไม่ฉีดเขาจะไม่ให้เงินช่วยไม่ให้เงินรัฐช่วย ขนาดเขานับถือศาสนาคริสต์แต่ไนท์ไม่ใช่เป็นคนที่ ศึกษาศาสนาคริสต์ลึกๆนะคะนะแล้วเขาก็ไปฉีดมานะคะไปฉีดคิดว่าน่าจะเป็นของไฟเซอร์มานะคะไม่รู้ได้ล้างพิษหรือเปล่าถ้าไม่ล้างพิษก็นะคะอายุสั้นก่อนวัยอันควรอย่างที่รถบอกไปนะเพราะเขาตั้งใจเนี่ยเอาเข็มพิษวัคซวยเนี่ยมาลดจำนวนประชากรโลกนี่ก็คือหนึ่งในผลงานของพวกยิวไซออนิกนะคะนะที่อีการีหน้าสี่เหลี่ยมผืนผ้าเอ๋งเอ๋งมันทำงานให้กับพ่อมันกับไอ้ฮุนซวยนะคะนะทำงานเพื่อที่จะ มา ให้เกิดสงครามน่ะนะคะใน ทางกลุ่มอาเซียนนะคะแต่เผอิญเนี่ยนะผู้นำประเทศต่างๆคิดว่าเขาน่าจะรู้ตัวนะ ทางจีนก็ไม่อยากจะยุ่งด้วยนะคะไปวิ่งไอ้ฮุนซวยไปฟ้องเวียดนามก็ไม่มีใครอยากจะยุ่ง นะคะนะไม่มีใครอยากจะยุ่งกับไอ้พวกเศษสวะขยะเปียก นะคะ เดชะบุญนะกองทัพไทยมี กำลังพลกำลังทหารเยอะแล้วมี อาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยที่มันทันสมัยกว่าทางเขมรไม่งั้นนะมันยึดได้มันยึดเลยนะคะ มันเอาได้มันเอาเลยนะEเอ๋งเอ๋งอย่าไปตีกินว่าเป็นผลงานของมึง ผลงานของมึงเนี่ยมันไม่มีเหี้ยอะไรนอกจากตอแหลมโนโมเย็ดม้าพอพแกนด้าจะทำให้คนไทยเนี่ยนะอยู่ดีกินดีอย่างมีศักดิ์ศรีนี่อีเหี้ยอีดอก ขนาดอยู่ในประเทศของตัวเองแท้ๆเนี่ยยังเสือกโดนพวกฝรั่งชาวต่างชาติเข้ามาแย่ง นะคะทำงานพวกจีนทงจีนเทาคอเซนตงเซ็นเตอร์ พวกขมงเขมรแม่งเข้ามาล้นประเทศมานั่งขอทาน ไอ้พวกพม่ามานั่งเปิดแผงขายของนี่อีสัตว์นรกอีเดรัจฉานอีล้านควยนะ โง่มากเนี่ยมึงกลับไปไถนากลับไปอยู่เป็นชนชั้นต่ำเหมือนก่อนที่พ่อมึงเนี่ยจะถูก สามล้อเนี่ยมาเป็นคนรวยหมื่นล้านมาเหี้ยอะไรเป็นพ่อมาคดโกง คดโกงประเทศชาติมาขายชาติขายแผ่นดินอีเหี้ยอีสัตว์นะคะนะ ฝากด้วยนะ ฝากด้วยใครมีอำนาจพี่น้องประชาชนนะคะ คน เสื้อแดงอดีตคนเสื้อแดงและผู้ลี้ภัยหลาย ๆ คนที่เขามาคุยกับรถนะคะเขาตาสว่างแล้วเขารู้แล้วว่าไอ้เหี้ยแมวเหลี่ยมนะคะ ไอ้ทักษิณชินวัตรมันเป็นตัวกากีนะคะ อีตัวกาลากีนีเหมือนอียิ่งเละนะคะ แล้วก็อีตัวกาลีบ้านกาลีเมืองอีเอ๋งเอ๋งนี่ครอบครัวนี้นะคะ จะต้องเอาส้นตีนปะทะเข้าเงาหน้ากระทืบออกจากประเทศและยึดทรัพย์แม่งให้หมดเลยได้ยิ่งดี คืนอยู่ต่อแน่แม่งนะคะ คนไทยแม่งมีแต่ความชิบหายประเทศไทยหายออกไปจากแผนที่โลก บอกเลยนะจ๊ะ เตือนเลยนะจ๊ะ ด้วยความหวังดีจาก Rose London ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย